คณะเทคโนโลยีดิจิทัล สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ เป็นการเรียนที่นำพื้นฐานวิศวกรรมรวมกับคอมพิวเตอร์ เนื้อหาการเรียนครอบคลุมทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และระบบเครือข่ายต่างๆ การออกแบบระบบสมองกลฝังตัว Embedded System การออกแบบระบบคอมพิวเตอร์ ชุดคำสั่งประยุกต์ใช้งาน รวมถึงพื้นฐานทางวิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์คือหนึ่งในสายอาชีพที่มีงานรองรับในอนาคต นักศึกษาที่จบสาขานี้จะประกอบอาชีพ วิศวกรคอมพิวเตอร์ นักพัฒนาระบบซอฟต์แวร์ นักพัฒนาระบบสมองกลฝังตัว เจ้าหน้าที่ผู้บูรณาการระบบคอมพิวเตอร์เครือข่ายและข้อมูล เจ้าหน้าที่ดูแลระบบบริการข้อมูลขนาดใหญ่ โปรแกรมเมอร์ วิศวกร นักวิเคราะห์ระบบ